สวัสดีค่ะ ออกัสอชิตานะคะ ก็สอบติดในคณะ International School of Communication Management หรือว่าเป็น CommArts ของ Chulalongkorn University เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวยังไง คณะนี้เขาใช้อะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ interview แบบถามถามตอบตอบจบ มัน weight ตั้ง 20%น่ะ ความรู้เกี่ยวกับ communication management คณะ commerce ของออกัสเนี่ย ในรอบ early admission round มันต้องมี requirement 4 part หลักๆค่ะ นั่นก็คือ 1 English score นะคะ อยู่ที่ 40% 2 Math score อยู่ที่ 20% 3 เนี่ย portfolio 20%แล้วก็ 4 เป็น interview อยู่ที่ 20%เหมือนกันค่ะ ซึ่งวันนี้ออกัสก็จะมาอธิบายแล้วกันนะคะ ว่าออกัสทำยังไงถึงมีโอกาสเข้าเรียนที่นี่ ตอนแรกเนี่ยกัสก็มี plan จะสอบ GED อยู่แล้วกัสก็เลยตัดสินใจแบบติว IELTS SAT แล้วก็ GED ให้จบภายในประมาณ 2-3 เดือนเลย แล้วแบบด้วยความที่เวลาน้อยด้วยกัสก็เตรียมตัวไม่ค่อยจะทันเลยอย่างเงี้ยค่ะ คะแนน SAT ก็เลยออกมาถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเนาะแบบ อ้ายเครียดมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้กัสก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะในเมื่อ part ของคะแนนอะกัสทำเต็มที่แหละ แล้วด้วยเวลาที่กัสมีอยู่เลยทำให้กัสได้แค่นั้น กัสก็เลยตัดสินใจว่าใน part ของ 40%ที่เหลือเนี่ยของทั้ง portfolio แล้วก็ interview เนี่ยทำให้มันดีที่สุดเท่าที่กัสจะทำได้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้มัน balance กับคะแนนที่มันไม่ค่อยจะ safe ของกัสสักเท่าไหร่ ในเรื่องของ portfolio กัสก็แบบใส่พวกกิจกรรมที่กัสทำมา part ของ port ก็จบไป ทีนี้มาพูดถึง part ที่ออกัสรู้สึกตอนแรกมั่นใจมากว่ากัสจะทำได้นั่นก็คือ part ของ interview นั่นเองค่ะ ตอนแรกอะกัสก็แบบชั่งใจอยู่ว่ากัสควรจะติวไหม หรือว่ากัสควรจะแบบไม่ติว เพราะ interview มันก็แค่แบบถามถามตอบตอบนึกออกไหมตอนแรกอันนี้คือสิ่งที่กัสคิดนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยกัสก็เห็นรุ่นพี่เรียนกันหรือว่าแบบหลาย ๆ คนที่ติดเนี่ยเขาก็ไปลงกับ TUTORRUS กับพี่แนทนั่นเอง อย่างที่บอกชั่งใจอยู่ เอ๊ะจะเรียนดีไม่ดีนะแบบมันก็แค่ interview อะไรอย่างเงี้ย แต่กัสก็คิดว่าแบบมัน weight ตั้ง 20%น่ะ แล้วกัสก็เห็นว่ารุ่นพี่แบบแทบทุกคนเลยที่เรียนกับพี่แนท TUTORRUS เนี่ยมีโอกาสติดหมดเลย กัสก็เลยคิดว่าแบบถ้ามันจะเต็มที่อะกัสก็ต้องเอาเต็มที่ที่สุด กัสก็ต้องเรียนให้สุดเลย กัสก็เลยตัดสินใจเรียนกับพี่แนทที่ TUTORRUS ซึ่งคอร์สของ TUTORRUS ที่ออกัสเรียนนะคะ ก็คือเป็นคอร์ส Interview สำหรับ Early Admission Round เลยค่ะ หลังจากออกัสได้เข้าเรียนคอร์สแรกแล้วอะกัสรู้สึกว่าแบบโห ถ้าไม่เรียนมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ interview แบบที่แบบถามถามตอบตอบจบไปกลับบ้านอะไรอย่างนี้ commarts มันคือแบบคณะที่เขาจะต้องดู character ดูตัวตนเรา ดูว่าความรู้เกี่ยวกับ communication management เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการ communicate เราอะมันดีแค่ไหน แล้ว information ในหัวมันจะต้องแน่นมากๆ ซึ่งพี่แนทเนี่ยนะคะก็คือคนที่ทำให้ออกัสรู้ตัวว่า ออกัสเรียนอะดีแล้ว ก็ใครที่สนใจอยากจะเรียน interview เหมือนออกัสหรือว่าเรียนใน part อื่นๆเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ Instagram TUTORRUS หรือว่า TUTORRUS ได้เลยนะคะ